บ้านบอกว่าพี่คิมมี่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังสักท่อนหนึ่งโชว์พลัง
อ่า
skill การร้องเพลงนิดนึงครับ
เฮ้ย
เอ้
อุ้ยขอบคุณนะ
เออ
ย
คะ
ยังไงครับยังไงครับ
อ่าอ่าเพลงนี้แล้วกันนะ
หนึ่งสองสามสี่นี่ตีเลยนะ
หนึ่งสอง
<laughs> โอเคเอามามา
โอเคอะไรนะ วันเวลาจะเพราะความรักจนเราได้พบตัวจริง เธอคนเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่ว่าจะเจออะไรไม่เคยเปลี่ยนไป ขอบคุณค่ะ
เออ
สุดยอดอ่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ครีม
สุดยอด
감사합 니다
มี่หน่อยค่ะ
감 사합 니다
นะฮะ สมแล้ว
谢谢谢谢
นะครับที่เขาแบบว่าร่ำเรียนการร้องเพลงนะครับ
ค่ะ
มาจากปลั๊กและสวิตนะครับ
คนไทยไปเรื่อยค่ะ
ครับผมคนไทยครับผมคนไทยครับนะครับ
โอ้ 노래 잘, 잘 불어요 진짜
감사합니다. 네, 잘 부 탁합니다.
어
어.
โอ้เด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  คือตอนเวลาผม
คุยกันอยู่สองคน
ตอนผมไปแฟนมีตที่เกาหลีนะ
ครับ
สิ่งแรกเลยที่เขาสอนผมคือเซนไม่ว่าเขาจะพูดอะไร หนูเดไว้ก่อน เขาพูดอะไรไม่รู้อ่ะปุ๊บเด
รับไว้ก่อนนะ
อ่าเดไว้ก่อนเดไว้ก่อนถามว่าแปลได้ไหม
รับไว้ก่อน
มันจะมีประโยคไหนมาที่พูดแล้วเดไม่ได้อ่ะ
ก็อาจจะไม่ค่อยนะเขาคงไม่ถามคำถามอะไรที่แปลกๆแบบว่า
นะ ใช่
ใช่
อาจ
ใช่ใช่
ใช่
จะถามว่าอ้าวคุณเซนคุณรู้สึกยังไงบ้างที่มาวันนี้เน
เด่
คุณเซนคุณเริ่มหิวข้าวหรือยังเน่
เด
คุณเซนแล้วคุณแบบว่าได้ไปเที่ยวที่ไหนมาหรือยัง
อ่ะได้ได้
เด
คุณเซนพูดได้อยู่คำเดียวเหรอคะ
เด
อ่าอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมี
นะครับ
เก่งเก่ง
อ๋อ
อาจจะโดนหลอกนิดหน่อยอ้าวแล้วคุณเซนคุณไปถ่ายถ่ายทำที่สวิสมานี่คุณแบบประทับใจฉากไหนหรือว่าสถานที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ยังไงครับ ผมประทับใจทุกที่ที่มีพวกคุณครับ จริงๆคุณนัสลิด
君の
ยังไงนะครับคุณนัสลิด
โอ๊ยเขิน
อะไรคะมีเกิดอะไรขึ้นคะขอขออีกรอบได้ไหมคะ
คุณอย่าทำเป็นเล่นนะ
ทำไม
เฮ้ย
เรือผีเยอะนะที่เนี่ย เขาขยัน
หลายลำด้วย
เขาขยันพายกันด้วยนะ
ใช่ถ่ายจนข้ามข้ามคืนแล้วเนี่ย
คุณ
ใครมีช็อตไหนนี่เขาจับพายหมดเลยนะ
ที่สุด
ไปแล้วนะเมื่อกี้เรือออกแล้ว
เออ
เช่นนัสรุตใช่ไหมครับ
เรือลำนี้มาแรง
ยังไงฮะ
เห็นไหม
พี่ก้าวเขาแพ้ทางเขาแพ้ทางพี่ซูกัส
เฮ้ยพี่เจ้าขี้เขินนะบอกก่อน
ใช่
ใช่
อย่านะ อย่านะคุณอย่า
ผมอะ
ก็บอกทำตัวไม่ถูก
ผมอะไปถามไปถามพี่อัพมาพี่อัพบอกว่าพี่ก้าวขี้เขินมากให้แกล้งเยอะ
อ๋อเหรอ จริงๆก้าวน่ารักมากนะ
ขอบคุณมากฮะ
ๆใช่ครับ
ครับผม
ก็ลองดูดิฮะทุกคน <laughs> ดูสายตาเขา มันจักรจีอะ
เอาทำไมคุณจักรจีเขาอ่ะพี่ก้าว
จีไหมพี่
จริงเหรอเวลาแล้วเวลาเราแบบโกรธกันในซีนอ่ะคุณจักรจีไหม มี
มีมีก็จะมีจำจำได้ไหมมันจะมีซีนที่แบบว่าอย่ามองแบบนั้น
อ่า
อ่า
มองแบบนั้นพี่จะพูดต่อยังไง
เออ
ก่อน action คือขำไม่ไหว
จริงนะฮะ
หลุดไม่ไม่พี่ยังไม่ได้ขำพวกเราอะค่ะพี่
ครับ คือผมจริงจังนะทุกคนแต่ทุกคนชอบคิดว่าผมจริงโจ้
เอ้ย
นะ
แฮ่
จริงจัง
เอ้ย
แต่หนูจริงใจนะ จริงใจกับใครคะ
ทุกคนเลย
พีพีดีกว่าพีพีครับตอนที่ไปที่สวิตนี่ชอบเมนูไหนที่สุด
อุ้ย
เห็นพี่พีกินทุกอย่างเลยอะ
เอาเหรอชอบทุกอย่างเลยเหรอ
ชอบกินฟองดูอ่ะ
พี่พีเขากินทุกอย่างเลยไง
ชอบฟองดู
ไม่แต่ว่าหลักๆคือชอบเมนูที่ได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อืมแล้วตอนที่ไปสวิตนี่คือมีเมนูอาหารไทยได้กินบ้างไหม
อุ้ยได้กินเยอะมากค่ะเพราะว่า
จริงเหรอมีมีเมนูไทย
ส่วนใหญ่เป็นส้มตำลาบอะไรอย่างเงี้ย
อ
อุ้ยเปรี้ยวปา
ืม
คือไปถึงสวิตอ่ะได้
ก
ไม่
กินอาหารอีสานรสมาก
พี่พี่จำจำลาบที่ที่นู่นได้ไหม
ค่ะจำได้ที่เรานั่งกิน
ลาบที่นู่นใส่ใบเมเปิลนะครับ
เออ
ปประเทศไทยเรากินกินแกงส้มกันเนี่ยปกติเราจะกินแกงส้มกุ้งกุ้งตัวเล็กๆใช่ไหม
จริงเหรอ
พวกเรากินกุ้งมังกร
อ่า
นะครับ ไม่ใช่อะไรครับที่นู่นไม่มีกุ้งตัวเล็กครับ <laughs> กุ้งเขาใหญ่มาก
แต่ว่าเรียกว่ากินดีอยู่ดีมากค่ะ แล้วก็ฉากฟองดูทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วว่าแบบ
อ่า
มันมันมันน่าอร่อยมาก กินไปแก้มแดงไป
ใช่คือตอนแรกเราคุยกันว่าเฮ้ยทำไมกินแล้วสักพักมึนๆนะมึนนะพอถามเขาว่าในนี้มีแอลกอฮอล์ไหมเขาบอก
เดี๋ยวนะคิมมี่กินไปแก้มแดงไป
ค่ะ
เขินเนาะ
ใช่แล้ว
เขินใครหรือเปล่า
ยังไงคะ
พี่ไม่กล้าพูดว่าเขิน
เห็นไหมบอกแล้วให้แกล้งเขาเยอะๆยังไงคะ
อ๋อ
เขินแหละครับ
อ่า ผมเชื่อแล้วครับพี่ว่าพี่เขิน
ค่ะ หูแดงอีกแล้ว
ครับ เออแต่ว่าวันนั้นน่ะที่เรากินเขากินฟองดูกันหน้ากล้องใช่ไหมครับโอ้หลังกล้องคุณแดนนี่คุณอ๊อฟครับพวกเราสนุกกันมาก
อ่า
ใช่พวกคุณอ่ะสนุก
นะครับ
คุณกินอะไรกัน
มากเลย
ผมก็กินช็อกโกแลตฟองดูกันครับ
อ๋อ
อ่า
ฟองดูนี่คือของขึ้นชื่อของสวิตเลย
ของขึ้นชื่อครับ
อ่า
อ่า
อันนี้คือเขากำลังแบบว่า
เกิดอะไรขึ้น
สวมบทบาทของนักสลิดให้ทุกคนดูนะเผื่อทุกคนแบบนึกภาพไม่ออก
ผมเป็นนัสลิดไงครับ คุณนัสลิดเนี่ย เขาเป็นคนไกลร้าย
ต้องพูดในลำคอ
กินน้ำไหมคะ
ผมว่า
นอกจากพูดนอกจากพูดในลำคอแล้วก็มีคนที่มาสู้ได้ก็คือเสียงกระแอ
<coughs> จริง
ของคุณสรุต